ออกไปผจญภัยด้วยกัน ออกไปตามฝัน รวมกัน แล้วเธอกับฉัน จะทำให้โลกนี้ดูสวยงาม เพราะฝันของเธอกับฉัน ต่างมีความฝัน รวมกัน คือให้โลกนี้จะมีแต่คนรักกันทุกวัน เพราะใจเราเท่ากัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการใจเท่ากันครับ วันนี้ผมได้ดื่มกาแฟเข้าไปแล้วช่างรู้สึกหอมและอร่อยมากเลยครับ ภารกิจครั้งนี้แขกรับเชิญคนหูหนวกและคนหูดี จะมาร่วมกันทำภารกิจเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟ จะไปเริ่มต้นการทำภารกิจที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งสองคนจะทำภารกิจสำเร็จได้หรือไม่นั้นติดตามรับชมกันได้
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเซนนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับ ด้านหลังเซนเนี่ยเป็นร้านกาแฟที่เรียกว่าชื่อดังในเชียงใหม่นั่นเองนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยเซนอยากจะเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองครับผมก็เลยนัดกับพี่ท็อปซึ่งพี่ท็อปเนี่ยเขาเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็เขารู้เรื่องของของขึ้นชื่อแล้วก็ของดีในเชียงใหม่เยอะมากครับเซนเลยอยากจะให้พี่ท็อปเนี่ยพาเซนมาชิมร้านกาแฟต่างๆ ว่าร้านไหนเนี่ยอร่อยร้านไหนเนี่ยเมล็ดกาแฟเนี่ยดีเยี่ยมยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็นัดพี่ท็อปมาเจอที่นี่นั่นเองครับอ่ะพี่ท็อปมาแล้วสวัสดีครับ พี่ท็อปครับทำไมถึงต้องมาร้านนี้ฮะอยากรู้มาก อ๋อปลูก ครับ นั่งที่นี่ เอางี้ดีกว่าเช้าๆแบบนี้เนี่ยเซนง่วงมากอยากจะแบบว่าจิบกาแฟให้แบบว่าตื่นๆกันหน่อยเซนไม่รอช้าเลยพี่ท็อปพาเซนเข้าไปข้างในครับได้ครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ CMU Coffee นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองนะครับผมก็เรามาถึงกันแล้วเพราะว่าพี่ท็อปเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยแล้วก็กาแฟหอมมากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยครับว่าอร่อยจริงหรือเปล่าครับมาแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าแค่มาถึงเนี่ยกลิ่นก็มาแล้วนะครับ ว่าหอมมากๆเลยนะครับ ปกติเนี่ยเซนจะเป็นคนที่ไม่ชอบทานกาแฟร้อน แต่วันนี้จะขอชิมกาแฟร้อนที่นี่สัก นิดหนึ่ง เราชิมมาพร้อมกันเลยครับพี่ท็อปมา อร่อยใช่ไหมครับ อร่อยมากฮะ ครับผมเราชิมกาแฟกันไปแล้ว แต่เซนยังไม่รู้เลยว่าภาษามือเนี่ยในการที่จะเรียกกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นเนี่ยทำยังไง กาแฟร้อนนี่ทำยังไงครับพี่ท็อป กาแฟร้อน แล้วกาแฟเย็นล่ะครับ กาแฟเย็น ไม่ยากครับผม กาแฟ ร้อน ส่วนนี้ก็กาแฟเย็น ครับผมพี่ท็อปเซนได้ยินมาว่าพี่ท็อปเนี่ยเป็นประธานชมรมคนหูหนวกอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อ ครับ ได้ข่าวว่าบินไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ ครับ อ๋อครั้งที่6ก็คือครั้งนี้เนี่ยพวกเราก็ที่เชียงใหม่เนี่ยก็ได้เป็นเจ้าภาพครั้งที่ 7 นั่นเองนะฮะซึ่งเกาหลีเขาก็ได้จัดมาครั้งที่ 6 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็เอาง่ายๆว่าเซนและพี่ท็อปเนี่ยมีจุดเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือเซนเนี่ยอยากเปิดร้านกาแฟและอยากมาหากาแฟชื่อดังของที่เชียงใหม่ ซึ่งพี่ท็อปเนี่ยก็อยากจะเอากาแฟชื่อดังของเชียงใหม่เนี่ยไปเผยแพร่ให้ประเทศต่างๆได้รู้ว่ากาแฟของเราเนี่ยดีจริงๆนั่นเอง
หลังจากน้องเซนได้ลองชิมกาแฟของหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน น้องเซนก็รู้สึกติดใจในรสชาติของกาแฟ ทั้งสองคนเลยตัดสินใจออกเดินทางไปที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนทันที
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอาจารย์ชวลิตครับผมนักวิจัยกาแฟจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับดีครับครับ
อาจารย์ครับเมื่อกี้เนี่ยเซนได้ไปชิมกาแฟก็รู้สึกว่าติดใจมากอร่อยมากวันนี้เลยจะมาถามอาจารย์ว่าทำไมที่นี่ถึงมีรสชาติที่อร่อยกว่าที่อื่นครับ
ครับ กาแฟที่นี่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นก็คือว่าพื้นที่ปลูกมีความเหมาะสมนะครับสภาพแวดล้อมตรงนี้เนี่ยมีความสูงจากน้ำทะเลประมาณ
อืม
1,300 เมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกกาแฟประการที่2ก็คือว่ากาแฟพันธุ์ที่นำมาปลูกพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพันธุ์ดีนะครับและประการสุดท้ายก็คือเกษตรกรมีการจัดการตั้งแต่ปลูกดูแลรักษาแล้วก็เก็บเกี่ยวแปรรูปเนี่ยเขาทำได้ดีครับเลยทำให้กาแฟที่ได้มาเนี่ยมีคุณภาพดี
ครับผม อืม มีคุณภาพที่ดีใช่ไหมครับผมคืออย่างนี้นะครับพี่ท็อปมีอยู่ทั้งหมด3ปัจจัยที่ทำให้กาแฟเนี่ยคุณภาพดี
ครับ
ข้อที่1นะครับผมเพราะว่าที่นี่เนี่ยสภาพแวดล้อมดีมากครับผมทำให้กาแฟที่เนี่ยดีฮะ
อ๋อเนี่ยเราเห็นภูเขาสภาพแวดล้อมเนี่ยเรื่องเลยใช่ไหมมีขอนไม้เยอะ
ครับผมและข้อที่2นะครับผม กาแฟที่เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ดีครับและก็ปัจจัยที่3นะครับนั่นก็คือนักเกษตรกรเขาดูแลดีรดน้ำดูแลเอาใจใส่ดีนะครับ
อ๋อที่บอกว่าปลูกแล้วเขาดูแลดีเนี่ยเป็นแบบไหนอะครับช่วยอธิบายบอกผมหน่อยได้ไหม
ครับอาจารย์พี่ท็อปเขาอยากรู้ว่า
ครับ
ทำไมการดูแลที่ดีเนี่ยดูแลแบบไหนหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ครับคือกาแฟตรงนี้เนี่ยเป็นกาแฟที่ปลูกในสภาพร่มเงาของต้นลิ้นจี่ นะครับ
อ๋อ
และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเกษตรกรเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะเก็บเฉพาะผลสุกเท่านั้น
ครับผมก็คือเคล็ดลับ2ข้อของที่นี่ก็คือปลูกในที่ร่มแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเก็บเมล็ดกาแฟครับเก็บเมล็ดกาแฟเขาจะเก็บเมล็ดที่เป็น สีแดง
ก็คืออย่างเม็ดกาแฟเนี่ยก็ปลูก แต่ว่าปลูกแล้วก็ ปลูกสีแดงแล้วเราก็เด็ดค่อยเก็บมา
ใช่ครับ ครับผมพูดมาตั้งแต่ปัจจัยเรารู้แล้วว่าปัจจัยเป็นยังไงบ้างแล้วก็รู้ว่าวิธีการเคล็ดลับต่างๆแล้วมากมายละตอนนี้เซนอยากจะเห็นเมล็ดกาแฟจริงๆแล้วเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวไปดูชาวบ้านที่เขากำลังเก็บเกี่ยวอยู่แล้วก็เก็บเกี่ยวแปรรูปนะครับครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราสามคนเนี่ยไปดู
ได้ครับ ชุดเรียบร้อยครับเป็นชาวม้ง ชุดเท่
เปลี่ยนชุดใหม่
ครับ ครั้งแรกเลย
หล่อทั้งสองคนหล่อ
<laughs> ครับ อยากไปมากตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ เก็บ ครับงั้นเดี๋ยวพี่ท็อปพาเซนไปเก็บกาแฟ ได้เลยครับพร้อมครับ ไปเลยฮะ ครับอาจารย์สอนวิธีเก็บเมล็ดกาแฟพวกเราหน่อยครับ
ครับก็ กาแฟเนี่ยเราจะเห็นว่าใน ข้อเดียวกันเนี่ยมันสุกไม่พร้อมกันเนาะเวลาเก็บเราก็จะเก็บเฉพาะผลที่สุกเนี่ย
อืม ครับ
ผลที่เขียวหรือเหลืองเนี่ยจะเก็บไว้ก่อนแล้วเก็บครั้งต่อไป
ก็คือจะเอาที่เป็นสีแดง
ครับสีแดงคล้ำเลยยิ่งดีครับ
อืมครับผม
อย่างนี้ครับยิ่งดีครับ
ครับพี่ท็อปง่ายๆเลยนะฮะเราจะเก็บเฉพาะสีแดงสีเขียวกับสีเหลืองไม่เอานะครับ เก็บทิ้งไว้ฮะแล้วลอง ครับผมตอนนี้เราก็ได้เมล็ดกาแฟสดที่เราเก็บกันมาแล้วนะครับผมอ่ะขั้นตอนต่อไปครับพี่ท็อปต้องทำอะไร เอาน้ำนี่แหละครับตักใส่ ตักเลยนะฮะ อีก พอแล้ว แล้วไงต่อครับ ต้องเทใส่ในนี้ เท อ๋อ อ๋อก็คือกระเทาะเปลือกออก ครับ ครับผมแล้วทำยังไงต่อฮะ อ่า ครับ ครับผมเทเลยนะฮะ เท เนี่ย ชึบ อ๋อต้องมีที่เกลี่ยด้วย อ๋อเราต้องให้ทั่วๆใช่ไหมครับ ยังไงนะ อ๋อไม่ได้ถ้ามันเป็นช่องต้องเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้ จะได้แห้งเท่าๆกัน อ่า ครับแล้วเสร็จตรงนี้จะทำอะไรต่อฮะ อ๋อ เอาไปคั่วใช่ไหมฮะ งั้นมี เราได้เมล็ดกาแฟที่เราตากมาแล้วครับทำไงต่อฮะ ครับผม เทลงไปเลย ครับผมเทเลยนะฮะหมดเลยใช่ไหมครับ รอใช่ไหมฮะ ให้ถึงเท่าไหร่นะ250 250 250องศา ร้อนใช่ไหมครับ อ๋อก็จะ ครับผมที่อยู่ด้านข้างใน มีกลิ่น หอมถ้าหอมมาแล้วกลิ่นควัน หอมกาแฟ อร่อยแน่เลย
หลังจากที่เก็บเมล็ดกาแฟมาแล้ว เริ่มแรกก็จะนำเมล็ดกาแฟไปคั่วจนเมล็ดกาแฟกลายเป็นสีดำ และทั้งสองคนจะทำอะไรต่อไปเหรอครับ ก็จะร่อนกระเทาะเปลือกเมล็ดกาแฟออก หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของน้องเซนที่จะสอนพี่ท็อปชงกาแฟ
ครับผมตอนนี้เราได้กาแฟที่เราคั่วกันเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ท็อปนี่เมื่อกี้เลยใช่ใช่ผ่านการคั่วมาเรียบร้อยฮะ แล้วเราก็จะมาทำแปรรูปเพื่อที่จะชิมกัน ชิมใช่ใช่เดี๋ยวเซนวันนี้เดี๋ยวเซนจะสอนวิธีการทำอันดับแรกนะครับผมตักกาแฟครับใส่ในนี้ก่อน ให้เต็มให้เต็ม น่าจะได้แล้วนะครับ กาแฟ เดี๋ยวเราจะชง1 2แก้ว เซนกับพี่ท็อป นี่ ต่อไปนะครับก็ใส่น้ำร้อนครับผม เดี๋ยวเรากดเลยนะฮะช่วยกันกดช่วยกันกดพี่ท็อปช่วยกันกด พร้อมกัน กดพร้อมกัน ขึ้นมาอีกนิดนึง กดเลยฮะ แหม เรียกว่าอร่อยมากจริงๆครับแล้วก็วันนี้เราได้มาทำกันแบบสดๆเลยนะครับผ่านทุกขั้นตอนไม่ง่ายๆเลยนะกว่าจะมาเป็นกาแฟหนึ่งถ้วยได้นะครับเนี่ยอร่อยมากใช่ฮะ ชนนะครับชนนะครับ พิง
เห็นทั้งสองคน ได้ดื่มกาแฟเป็นจำนวนมาก อาจจะมีผลเสียต่อร่างกายก็ได้ครับ ช่วงนี้เราไปชมประโยชน์และโทษของกาแฟ ในช่วงเคล็ดลับสุขภาพครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขวัญเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบดื่มกาแฟมาก ทุกครั้งที่ดื่มกาแฟจะทำให้รู้สึกสดชื่นและกระตือรือร้นที่จะทำงาน แต่สำหรับผู้ที่ดื่มกาแฟในปริมาณที่มากเกินไปหรือถึงขั้นติดกาแฟ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ วันนี้ขวัญมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของการดื่มกาแฟมาฝากค่ะ เรามารู้จักประโยชน์ของการดื่มกาแฟกันก่อนนะคะ 1. กาแฟมีคาเฟอีน ซึ่งช่วยกระตุ้นประสาทส่วนกลางและกล้ามเนื้อ ทำให้ผู้ดื่มรู้สึกสมองสดชื่น แก้ความอ่อนเพลียของกล้ามเนื้อ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้น 2. กาแฟส่งผลดีต่อผิวพรรณ ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ช่วยแก้ปัญหาท้องผูก 3. ความหอมของกาแฟ ช่วยกระตุ้นสมองให้ทำงานได้ดีขึ้น 4. กาแฟสามารถขจัดกลิ่นปาก เมื่อรับประทานอาหารที่มีกระเทียมหรืออาหารที่มีกลิ่นแรง สามารถดื่มกาแฟเพื่อช่วยขจัดกลิ่นปากได้ ส่วนโทษของการดื่มกาแฟมีดังนี้ค่ะ 1. ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ดังนั้นกลุ่มคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงไม่ควรดื่มกาแฟขณะรู้สึกเครียด 2. กาแฟจะส่งผลกระทบต่อการดูดซึมแร่ธาตุ ซึ่งคาเฟอีนจะส่งผลต่อการดูดซึมแร่ธาตุของลำไส้ ดังนั้นเด็กๆไม่ควรดื่มกาแฟเพราะจะทำให้ไปขัดขวางการเจริญเติบโตได้ค่ะ 3. เนื่องจากกาแฟช่วยเร่งน้ำย่อยออกมาเยอะเพื่อช่วยย่อย เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหาร ฉะนั้นไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่าง 4. กาแฟที่ต้มหรือชงในแบบน้ำเดือดๆที่ซึมผ่านผงกาแฟหรือกาแฟที่ใช้ถุงผ้าชง จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ 5. กาแฟจะทำให้กระดูกพรุน เนื่องจากดื่มกาแฟมีคุณประโยชน์ทำให้ขับปัสสาวะมากขึ้น จะทำให้สูญเสียแคลเซียมไปกับปัสสาวะมากจนกระดูกพรุนได้ ทั้งหมดนี้คือสาระน่ารู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของการดื่มกาแฟ คุณผู้ชมท่านใดที่ชอบดื่มกาแฟปริมาณมาก ก็ควรจะลดลงเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว ขวัญขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับช่วงเคล็ดลับสุขภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับภารกิจของการเก็บเมล็ดกาแฟการคั่วการบดรวมไปถึงการชงกาแฟกันเองวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะฮะเซนกับพี่ท็อปก็โอ้ลงมือทำกันเกือบทุกๆขั้นตอนเลยนะฮะวันนี้ก็นอกจากจะได้แบบ research ข้อมูลได้มาลงมือทำเองเนี่ยไปเปิดร้านกาแฟของตัวเองที่อยากจะเปิดนะครับได้สบายเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่ากาแฟที่ขุนช่างเคี่ยนนี่นะครับก็ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองมากและที่เราได้มาทำเนี่ยเรียกว่าปลอดภัยและดีมากใช่ไหมครับพี่ท็อปครับและพี่ท็อปล่ะครับได้อะไรบ้างวันนี้ฮะ ครับผมไม่ว่าจะเป็นคนหูหนวกหูดีนะครับพวกเราก็สามารถอยู่ด้วยกันในสังคมได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมรีบๆเปิดเลยนะครับเผื่อว่างๆเนี่ยเซนจะไปช่วยเป็นแบบบาริสต้าชงแบบชงกาแฟให้อย่างนี้บ้างนะครับผมเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยพวกเราก็มีใจ เท่ากันครับผม
ออกไปผจญภัยด้วยกัน ออกไปตามฝัน รวมกัน แล้วเธอกับฉัน จะทำให้โลกนี้ดูสวยงาม เพราะฝันของเธอ กับฉันต่างมีความฝันเดียวกัน คือให้โลกนี้จะมีแต่คนรักกันทุกวัน ก็ใจเราเท่ากัน
เวลาคนหูดี ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆกับคนหูหนวก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ คนหูดีพยายามที่จะเรียนรู้ในการใช้ภาษามือซึ่งใช้ระยะเวลานานเพื่อที่จะได้ปรับเปลี่ยนเข้าหากัน เป็นสิ่งที่คนหูดีและคนหูหนวกต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญคนหูดีและคนหูหนวกจะเป็นใครภารกิจจะทำอะไรนั้น รอติดตามรับชมในรายการใจเท่ากันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กาแฟ <laughs> เย็น ได้ครับ
คาปูชิโน่เปล่าอันนี้ ลาเต้หรือคาปูชิโน่ ลาเต้โอเคถูกแล้วพี่ขอโทษ
ลาเต้ ครับผม อร่อยครับ นี่แปลว่า อร่อยครับผมนี่ภาษามือ นี่แปลว่าอร่อยครับ
คือให้โลกนี้จะมีแต่คนรักกันทุกวัน เพราะใจเราเท่ากัน